กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาแนะนำ Easter Egg แล้วก็เทคนิคเพิ่มเติมที่เป็น trick สำหรับผู้เล่นมือใหม่สำหรับคนที่อยากจะเล่นในโหมดของซอมบี้ผมบอกเลยว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยใครที่ดูไปเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นโหมดซอมบี้ได้ง่ายดายขึ้นนะผมเพราะฉะนั้นก็มาดูดีกว่าว่าเทคนิคแล้วก็ Easter egg ที่มีในโหมดซอมบี้ตัวใหม่นี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยผมสำหรับใครที่อยากจะผ่านโหมดซอมบี้ในระดับ hard เนี่ยพี่ลิงก็ได้ทำคลิปรีวิวแบบละเอียดไว้แล้วใครสนใจก็ย้อนกลับดูคลิปเก่าที่พี่ลิงทำไว้ได้นะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description ไว้ให้สำหรับคนที่สนใจอยากจะผ่านโหมด hard แบบ easy easy มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับ Easter egg ลับที่ตัวเกมเนี่ยแอบใส่เข้ามาในโหมดซอมบี้อันใหม่ผมซึ่งสิ่งนี้เนี่ยพี่ลิงบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่กระจายอยู่ตามเมืองต่างๆซึ่งนั่นก็คือ เจ้าตู้ขวดน้ำ buff นั่นเองครับผม ซึ่งใน Easter egg zombie ตัวใหม่นี้เนี่ยเขาก็ได้มีการเอาตู้ขวดน้ำเนี่ยมาทั้งหมด 5 ตู้ด้วยกันนะผม โดยตู้แต่ละตู้เนี่ยก็กระจายตามเมืองต่างๆ ที่อยู่ภายในฉากนั่นเอง ซึ่งมันจะอยู่ตรงไหนบ้าง พี่ลิงเนี่ยก็จะมาทำการ spoil จุด spawn ของเจ้าตู้เกิดของตัวขวด buff ตัวนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะ โดยหลักๆของ 5 เมืองครับผมก็จะดูได้ตามนี้เลย ก็จะมีเมืองฟาร์ม มีเมือง bus station เมือง Launch Base Kill House แล้วก็ Practice Range โดยข้อมูลเพิ่มเติมผม ถึงแม้ว่าตู้ขวด buff เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งเดิมก็ตาม แต่การที่เราไปถึงปุ๊บเนี่ยใช่ว่ามันจะเป็นขวดเดิมตลอดผมเพราะว่าตู้เนี่ยมันจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราทำการเล่นในแต่ละรอบเพราะฉะนั้นพอเราไปจุดเดิมก็จริงเมืองเดิมก็จริงตู้ของขวด buff เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะ มาเริ่มกับจุดแรกเลยผมกับเมือง Launch Base จุดนี้เนี่ยจะอยู่ในเวรตรงกลางเลยผมก็คือจุดปล่อยฐาน missile เก่า โดยขวด buff ขวดแรกครับผมที่เราเนี่ยจะรู้จักกันนั่นก็คือขวด buff Speed Reload ก็ตามชื่อเลยผมเมื่อเราทำการกินขวด buff ตัวนี้จะทำให้ความสามารถในการ reload เปลี่ยนลูกกระสุนของเราเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 50% ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขวด buff เลยที่สำคัญมากๆที่ช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้น ถัดมากับจุดเมืองที่2ครับผมอันนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณที่เป็นเมืองฟาร์ม จุดสังเกตง่ายๆก็คือให้เราเนี่ยสังเกตแสงบนฟ้าผมตรงไหนที่มีแสงบนฟ้าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีขวด buff อยู่ใกล้ๆนั่นเองครับผมหรือว่าดูง่ายๆเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณที่เป็นตึกที่เป็นโบสถ์โดยความสามารถของเจ้าขวด buff อันนี้ก็คือ เมื่อเราทำการล้มครับผมในขณะที่เพื่อนทำการชุบเราเนี่ยเพื่อนจะชุบเราเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 80% เอาง่ายว่าล้มปุ๊บปกติต้องใช้เวลาชุบ 5 วินาที แต่พอกินขวด buff ตัวนี้ไปเนี่ยจะเหลือเวลาเพียงแค่ 1 วินาทีนิดๆเท่านั้นนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งขวดที่มีก็ดีหรือว่าไม่มีก็ได้นะ ถัดมากับจุดที่ 3 อันนี้จะอยู่บริเวณเมือง bus station นะผมก็อยู่ตรงตำแหน่งที่พิงยืนเลยผมก็สังเกตง่ายๆเหมือนเดิมว่าให้เราเนี่ยดูแสงบนฟ้า หรือเกิดว่าดูง่ายๆก็คือตึกบริเวณที่เป็นกลางเมือง bus station นะก็เดินเข้าไปเลยผมก็จะเจอเจ้าขวด buff ตัวนี้อยู่ด้วยความสามารถของเจ้าขวด buff เชอรี่นี้ก็คือเมื่อเราทำการ reload ตัวละครเนี่ยจะปล่อยเอฟเฟกต์ stun AOE รอบๆตัวละครของเราเป็นระยะเวลา 1 วินาทีก็เรียกได้ว่าตอนที่เราโดนลุมก็กด reload หนึ่งทีเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีจังหวะในการหนีจากซอมบี้ได้ทัน ถัดมากับจุดที่ 4 ผมจะอยู่ตรงเมืองคิวเฮาส์ก็จะอยู่ในบริเวณตรงกลางของโกดังใหญ่ผมก็ให้เราสังเกตบริเวณตรงกลางโกดังเนี่ยตรงบริเวณจุดที่ใกล้ๆฝ้าเนี่ยก็จะมีในส่วนตัวขวดตู้ buff อยู่โดยสำหรับความสามารถของเจ้าตู้อันนี้เมื่อเราโดนกินไปแล้วผมจะทำให้เราเนี่ยเวลายิงหัวมันจะเหมือนกับมีระบบ AIM ครับผม aim ล็อกเป้าที่จะยิงหัวซอมบี้ให้โดยอัตโนมัติโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งขวด buff ที่ดีเหมือนกันผมเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาเล็งหัวนะพอเมื่อเราทำการกดยิงค้างปุ๊บเนี่ยตัวปืนเนี่ยมันจะเล็งแล้วก็เด้งขึ้นหัวให้โดยอัตโนมัติทันทีนะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถรีด damage ได้สูงสุดในขณะที่เราเนี่ยทำการใช้งานในส่วนของตัวปืนนั่นเองก็เป็นหนึ่งขวดเลยที่ถ้าเกิดว่าใครเจอเนี่ยก็แนะนำให้กินเช่นกัน และจุดสุดท้ายผมกับเมืองแพทริชเลงอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ล่างสุดของแผนที่เลยผมก็จะอยู่บริเวณที่เป็นกลางเมืองสังเกตง่ายเหมือนเดิมว่าพยายามหาแสงบนฟ้าผมใกล้ๆกับกล่องสุ่มปืนโดยสำหรับความสามารถของเจ้าขวดอันนี้ก็คือจะเพิ่มความเร็วของ movement ของตัวละครนะผมทั้งหมด 50% ด้วยกันนะผมในขณะที่วิ่งปกติแล้วก็ขณะที่ถือปืนเดินยิงอันนี้ก็เป็นหนึ่งขวดเหมือนกันที่ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็ควรกินนะผมเพราะจะทำให้เราสามารถวิ่งจุกหนีซอมบี้ได้ง่ายดายขึ้นก็สังเกตง่ายว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะ เรื่องถัดมาอันนี้เนี่ยก็จะเป็น trick แนะนำเพิ่มเติมสำหรับกรณีที่เราเนี่ยจะหาในส่วนของฮอตามจุดเกิดต่างๆก็แน่นอนว่าตอนที่เราเนี่ยเริ่มเกมเกิดมาในวันแรกเนี่ยหลายคนหาฮอไม่เจอผมว่าฮอมันอยู่ตรงไหนบ้างในเมืองที่เราเนี่ยเป็นจุดเกิด โดยในวันแรกกับผมส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นก็จะเกิดตาม3เมืองนี้ผมก็จะมีเมืองฟาร์มเมือง diner แล้วก็เมืองพิปรายซึ่งพี่ลิงก็จะแนะนำจุดเกิด spawn ของทั้ง3เมืองนี้ว่าฮอมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ มาเริ่มกันที่จุดเกิดเมืองแรกเลยผมกับเมืองพิปราย โดยสำหรับเมืองนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำการเกิดมาปุ๊บสิ่งที่สังเกตง่ายๆเนี่ยเราจะอยู่ใกล้ๆกับอุโมงค์ที่เป็นรถไฟฟ้าเก่าโดยสำหรับตำแหน่ง spawn ของตัวฮอผมเมื่อเราทำการเกิดปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยวิ่งออกฉีกไปทางด้านขวาของตัวรถไฟฟ้าผมมันจะมีในส่วนตัวฮอเนี่ย spawn อยู่ใกล้ๆก็เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดเกิดที่หาง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าใครวิ่งในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้นะเพราะว่าตัวท่อน้ำเนี่ยมันบังฮอเอาไว้นั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าวิ่งมาครบ4คนได้เนี่ยก็จะยิ่งดีนะเพราะว่าเราจะได้บินไปเก็บ airdrop ด้วยกัน จุดเกิดถัดมากับเมืองที่2อันนี้เนี่ยก็จะเกิดบริเวณที่เป็นเมืองฟาร์มสังเกตง่ายๆเลยผมพอเราเกิดตรงเมืองฟาร์มเนี่ยมันจะมีจุดเด่นก็คือมันจะมีอุโมงค์ขนาดใหญ่ก็เหมือนเดิมว่าผมให้เราเนี่ยสังเกตไปที่ทางด้านขวาของอุโมงค์ถ้าเกิดว่าเห็นอุโมงค์ปุ๊บก็ดูด้านขวาผมฮอเนี่ยมันก็จะเกิดทางด้านขวาก็ให้เราเนี่ยวิ่งไปในบริเวณที่เป็นตัวฟางข้าวโดยจุดเกิดของเฮลิคอปเตอร์ผมก็จะอยู่ในบริเวณที่อยู่หลังฟางข้าวผมก็เหมือนเดิมว่าใครที่ไม่สังเกตในช่วงแรกๆเนี่ยเกิดปุ๊บวิ่งเลยเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็จะโดนพวกฟางข้าวบังทำให้มองไม่เห็นได้นะก็แนะนำว่าเกิดมาปุ๊บก็รีบวิ่งมาหยิบฮอคนแรกๆเลยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ movement ไปเก็บของได้เร็ว และถัดมากับจุดที่ 3 ก็จะอยู่บริเวณที่เป็นเมือง diner จุดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าพี่ลิงครับไม่มีฮอ แต่ความจริงเนี่ยมันมีฮออยู่ผมโดยสำหรับเจ้าตัวฮอนี้เนี่ยมันจะแอบอยู่บริเวณที่เป็นหลังตึกตรงนี้ผม ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยตึกมันจะบังฮอมิดเลยครับผมแล้วก็อาจจะต้องใช้รถในการวิ่งแต่ความจริงมันมีฮอแอบอยู่ โดยสำหรับวิธีการไปเก็บฮอก็คือ พอเราทำการเกิดมาปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยวิ่งมาบริเวณที่เป็นหลังตัวตึกครับผมมันจะมีเนินอยู่ก็ให้เราเนี่ยเดินขึ้นมาบนเนิน แล้วก็หันหลังกลับมาปุ๊บสังเกตว่าตรงเนินนี้เนี่ยมันจะมีแท่นกระโดดให้เราเนี่ยสามารถกระโดด 2 ชั้นเพื่อเกาะราวแล้วก็ปีนขึ้นมาได้ ผมก็จะสามารถขึ้นมาขับฮอได้เป็นคนแรกๆเลยผมก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จุดนี้เนี่ยก็จะเล่นสบายเพราะบางคนส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าเกิดเมืองนี้เนี่ยหาฮอกันไม่เจอเลยนะ และสำหรับจุดเกิดเมืองอื่นๆนะผมหลังจากที่ผ่านวันที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยฮอมันจะ spawn อยู่ใกล้กับตัวฐานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเดินหาก็ได้ผมหันหน้านิดเดียวเนี่ยก็สามารถเห็นได้แล้วไม่มีสิ่งกีดขวางบังให้ด้วยนะ ก็ถือว่าตรงนี้พี่ลิงก็จะข้ามไปนะ แล้วก็เทคนิคถัดมาอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายวิ่งการฟาร์มใน Day 1 ของพี่ลิงครับผมก็บอกเลยว่าเวลาพี่ลิงเล่นเนี่ยในการฟาร์ม Day 1 เนี่ยพี่ลิงก็จะเล่นในการวิ่งรายนี้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นโหมด Easy หรือว่าโหมด Hard ก็สามารถดูได้ตามนี้เลย เริ่มแรก จุดเกิดเราเกิดเมืองไหนก็ได้ ผมขอเพียงแค่เราเนี่ยพยายามขึ้นฮอให้ได้ แล้วเราเนี่ยก็เอาฮอบินไปบริเวณที่เป็นเมืองคิวเฮานั่นเองครับผมเพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องฟาร์มคิวเฮาเพราะว่าคิวเฮาเนี่ยมันเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าทรัพยากรของในช่วง Day 1 เนี่ยออกเยอะมากๆ และมีชิ้นส่วนที่เป็นในส่วนของตัวป้อมปืนเนี่ยเยอะเช่นกัน พอได้มาปุ๊บพี่ลิงก็จะลงในบริเวณที่เป็นข้างในโกดังตรงนี้เลย โดยเมืองนี้ผมมันเป็นเมืองคริสตัลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีซอมบี้เกิดเยอะมากๆ และที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราสามารถโดดมาตรงบริเวณที่เป็นชั้น 2 ได้เนี่ยมันจะเป็นจุดปลอดซอมบี้ผมซอมบี้มันจะไม่ spawn บริเวณที่เป็นชั้น 2 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถฟาร์มของเริ่มต้นแล้วก็ฟาร์มปืนเริ่มต้นได้เต็มอิ่มโดยแค่บริเวณชั้น 2 ตรงนี้แหละ ปลอดภัยมากๆ และที่สำคัญมันจะมีของอัปเกรดปืน confirm อยู่แล้ว 1-2 ชิ้นด้วยกัน และก็ในส่วนของตัวระเบิดที่จะมี spawn ให้เรื่อยๆประมาณ 5-6 ลูก รวมถึงในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นลูกกระสุนปืนเนี่ยประมาณ 300 ถึง 400 อัน ถ้าเกิดว่าดวงดีก็อาจจะได้ 500 กว่าๆเลยในการแค่ฟาร์มบริเวณที่เป็นตรงนี้นะ โดยถ้าเกิดว่าในรอบนั้นผมเราโชคดีเราได้ระเบิดเยอะเนี่ยเราสามารถวิ่งให้ซอมบี้เนี่ยมันมาอยู่บริเวณที่เป็นเท้าเราได้ แล้วก็โยนระเบิดอัดลงไปเลยผม เราสามารถใช้ระเบิดเนี่ยฆ่าซอมบี้แบบ easy easy ตรงนี้ได้แบบชิวๆเลยนะ ก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะฟาร์มของข้างบนได้สบายๆ แล้วก็สามารถฟาร์มซอมบี้ที่อยู่ข้างล่างได้แบบสบายๆด้วยเช่นกัน พอซอมบี้ตายหมดแล้วก็เดินลงไปเก็บพวกกระสุนปืนต่างๆที่ drop จากซอมบี้รวมถึงเศษชิ้นส่วนของตัวปืนต่างๆด้วย แล้วก็ในบริเวณโกดังตรงนี้ บอกเลยว่าของ drop เยอะไม่แพ้กับข้างบนเลย ผมก็แนะนำว่าให้เราทำการเดินเคลียร์วิ่งเก็บลายฟาร์มของให้หมดโดยเฉพาะของอัปเกรดป้อมปืนโดยโกดังนี้เนี่ยจะมีเยอะเป็นพิเศษมากกว่าข้างนอกอีกต่างหากนะก็เรียกได้ว่า Day 1 เนี่ยเพียงแค่ในโกดังที่เป็น Kill House ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมีของเต็มอิ่มได้แบบสบายๆเลยในการเล่นในช่วงกลางคืน โดยจุดแนะนำเล็กน้อยผมพยายามเดินเข้าไปในบริเวณที่เป็นข้างในตึกเล็กๆด้วยนะ ตรงช่องเล็กๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของตัวชิ้นส่วนปืนเนี่ยบ่อยมากๆเลยผมพี่ลิงก็พยายามเดินให้ทั่วถึงนะ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเดินทั่วถึงหมดเนี่ยแค่ในโกดังคิวเฮาส์ตรงนี้เนี่ยของก็แน่นแบบเต็ม 100%แล้วเนาะ โดยสำหรับการฟาร์มในไลน์ตรงนี้ผมก็เราสามารถฟาร์มได้จนกระทั่งหมดในช่วงของ Day 1 เลย พอเข้าสู่ Day 1 ปุ๊บสังเกตว่าของที่พี่ลิงได้ผม มันเพียงพอแล้วที่เราเนี่ยจะสามารถอัปเกรดปืนได้เป็นเลเวล2ในทันทีผมหลังจากที่จบในช่วงกลางคืนในคืนแรกเลยนะ ก็บอกเลยว่าแค่ตรงนี้ที่เดียวเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสบายๆได้ใน Day 1 มีของพร้อมในกรณีที่เราเนี่ยจะสามารถทำคะแนนแล้วก็นำเพื่อนๆคนอื่นได้นั่นเองเนาะเพราะถ้าเกิดว่า Day 1 ทำดีโอกาสที่จะได้ MVP ในการเล่นรอบนั้นเนี่ยก็จะสูงมากๆ และก็ค่าประมาณนี้ผมสำหรับการแนะนำ Easter Egg และก็ trick ต่างๆ ในการเล่นโหมดซอมบี้ผมก็หวังว่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นสาระความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถผ่านโหมดซอมบี้ในระดับ hard ได้แบบ easy easy นั่นเองเนาะและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมที่ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ